สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับสำหรับวันนี้เรามีความคิดเห็นและก็เรื่องราวดีๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาที่ channel CNA ของประเทศสิงคโปร์นะครับ โดยที่เขาทำเรื่องราวที่มีชื่อว่า How Will China New Silk Road Change Thailand and Cambodia นะครับผม ซึ่งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางสายไหมใหม่ของประเทศจีนนะครับ ซึ่งมีผลอย่างไรต่อประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูชานะครับ โดยคุณพิธีกรแอนโทนีมอสนะครับ ก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้คนต่างๆนะครับ ทั้งในกัมพูชาแล้วก็ประเทศไทยนะครับผมวิดีโอมีความยาว 47 นาทีนะครับ ผมอยากให้ ทุกๆคนไปดูกันนะครับ ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงช่องคำอธิบายเช่นเคยนะครับ ซึ่งคุณแอนโทนีมอสได้พาไปดูเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเมืองซีฮานุวิลซึ่งประเทศจีนมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับ รวมถึงคาสิโน แล้วก็คนจีนที่มาอาศัยอยู่มากมายในเมือง สีหนุวิลนะครับผมแล้วก็พูดถึงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยด้วยครับ ซึ่งก็มีชาวต่างชาติได้มาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลยนะครับผมนับเป็นพันคอมเมนต์เลยนะครับผมเราจะมาดูกันว่าชาวต่างชาติมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ท่านนี้ได้บอกว่า จากมุมมองทางภูมิศาสตร์ ประเทศไทยระมัดระวังอิทธิพลจากภายนอก และต้องการเป็นอิสระ ดังนั้นจึงต้องต่อสู้อย่างมากเพื่อให้แน่ใจว่าการลงทุนจากต่างประเทศจะให้ผลประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน ในทางตรงกันข้าม กัมพูชาพึ่งพาจีนมากจนแทบจะเป็นเมืองขึ้น ดังนั้นกัมพูชาจึงเป็นไปตามที่จีนต้องการ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมตะวันตก แล้วทำไมเหตุใดจึงไม่เป็นภัยคุกคามต่อเอกราช มีการลงทุนจากตะวันตก ญี่ปุ่นและเกาหลีมากมายในประเทศไทย แต่ทำไมคนไทยจึงไม่รู้สึกว่าถูกคุกคาม ทำไมพวกเขาถึงโปรอเมริกา ทั้งที่สหรัฐทำลายประเทศที่ไม่เชื่อฟังพวกเขา ประเทศในเอเชียได้รับประโยชน์อะไรจากการเป็นลูกน้องอเมริกา พวกเขาร่ำรวยหรือพัฒนาขึ้นหรือไม่ GI ชาวอเมริกันคนหนึ่งข่มขืนเด็กนักเรียนมัธยมชาวญี่ปุ่น และถูกตำรวจญี่ปุ่นจับ กองทัพสหรัฐไปที่สถานีตำรวจเพื่อสั่งให้ตำรวจส่งมอบตัวเขา โดยบอกว่าเขาเป็นพลเมืองอเมริกัน และกองทัพสหรัฐจะจัดการกับเขา มาต่อกันที่ comment ต่อไปนะครับ ท่านนี้ได้บอกว่า คอมมิวนิสต์จีนและเวียดนามเหนือเป็นผู้สนับสนุนหลักของเขมรแดง ในความเป็นจริง จีนโจมตีเวียดนามเหนือเพื่อขับไล่เขมรแดงในปี 2522 ฉันอยากจะรู้ว่าประเทศคอมมิวนิสต์ทั้งสองประเทศนี้กลับกลายมาเป็นศัตรูกันได้อย่างไร เมื่อฉันไปเที่ยวเวียดนามในปี 2010 ชาวเวียดนามบอกฉันว่า พวกเขาจะไม่ยอมให้จีนครอบงำพวกเขาอีก ได้โปรดระมัดระวังการเป็นพวกกับจีน เพราะว่าพวกเขาต้องการครอบครองตลาดต่างประเทศและนำเข้าวัตถุดิบเท่านั้น จีนประเมินค่าเงินขั้นต่ำต่ำกว่าความเป็นจริง 50% มาต่อกันที่ comment ต่อไปครับ สาเหตุหนึ่งที่ความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทยเป็นไปอย่างเชื่องช้า เนื่องจากรัฐบาลไทยเรียกร้องให้คนงานไทยส่วนใหญ่ต้องเป็นคนดำเนินการก่อสร้าง และใช้วัสดุในประเทศ ซึ่งวัสดุเหล่านั้นต้องผ่านการทดสอบเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดในมาตรฐานของจีน และรัฐบาลไทยยังเรียกร้องให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยี และตั้งเป้าที่จะสร้างเฟส 2 ด้วยตัวเอง เนื่องจากจีนลงทุนไปแล้วหลายพันล้านดอลลาร์ในประเทศลาว โครงการนั้นจะไม่มีประโยชน์หากไม่เชื่อมกับประเทศไทย ซึ่งหากประเทศไทยต้องการให้โครงการนี้เสร็จสิ้นโดยเร็ว พวกเขาก็สามารถทำแบบอย่างประเทศลาวได้ โดยกู้เงินจำนวนมหาศาลจากจีนและจ่ายให้จีนเพื่อสร้างด้วยแรงงานจีน โดยวัสดุนำเข้าจากจีน อย่างไรก็ตามเนื่องจากประเทศไทยไม่ได้เร่งรีบสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูง เนื่องจากมีทางรถไฟอยู่แล้ว เส้นทางดังกล่าวจะไม่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยและคนไทย มาต่อกันที่ comment ต่อไปนะครับ ฉันหวังว่าสิ่งต่างๆจะเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับกัมพูชา เมื่อพิจารณาถึงความยากลำบากที่พวกเขาต้องเจอในสงครามเวียดนามและปีต่อๆมาหลังจากนั้น มาต่อกันที่ comment ต่อไปครับ ท่านนี้บอกว่า ตอนนี้จะไปทำสงครามแย่งชิงดินแดนกันทำไม ตอนนี้คุณสามารถซื้อดินแดนเหล่านั้นได้แล้ว comment ต่อไปนะครับ คนจีนเป็นผู้นำทางธุรกิจที่ดี พวกเขาทำให้เกิดการว่างงานในทุกๆที่ที่พวกเขาลงทุน คนในท้องถิ่นได้รับความเดือดร้อน รัฐบาลที่ทุจริตมีผลประโยชน์มากมาย comment ต่อไปครับเขาบอกว่า การลงทุนทั้งหมดของจีนในกัมพูชาและไทยเพิ่มขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการการคว่ำบาตรของสหรัฐ comment ต่อไปครับท่านนี้ comment เกี่ยวกับสีหนุวิลไว้สั้นๆนะครับ เขาบอกว่าคาดการณ์ว่าจะมีการฆาตกรรมเพิ่มขึ้นในสีหนุวิล เช่นเดียวกับ comment ต่อไปนะครับ ก็ได้พูดถึงสีหนุวิลเช่นเดียวกัน โดยเขาบอกว่าสีหนุวิลกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายเนื่องจากมีชาวจีนอาศัยอยู่ เนื่องจากพวกเขาไม่ได้ส่งคนที่ดีที่สุด แต่ที่แย่กว่านั้นมาเฟียมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง และอัตราการก่ออาชญากรรมก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้แต่ตำรวจในท้องถิ่นก็กลัวพวกเขา มีการจ้างงานคนในท้องถิ่นไม่มากนัก เนื่องจากพวกเขาพาคนมาเอง งานที่เปิดรับส่วนใหญ่เป็นเหมือนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและคนงานระดับต่ำที่สุดให้กับคนในท้องถิ่น สถานการณ์คล้ายกับอเมริกาและคิวบาเมื่อหลายสิบปีก่อน ฉันคิดว่าเรื่องราวนี้มีอคติและไม่ถูกต้อง คุณต้องสัมภาษณ์ทั้งสองฝ่าย คนที่มีตำแหน่งงานสูงนั้นเป็นชาวจีน เขาสนใจเพียงแต่ตัวของเขาเอง ในขณะที่คนท้องถิ่นต้องทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ครับสำหรับในวิดีโอก็มีการสัมภาษณ์เจ้าของร้านอาหารที่เป็นชาวกัมพูชานะครับ รวมถึงเจ้าของธุรกิจชาวจีนด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูในวิดีโอต้นทางกันได้นะครับ ซึ่งหลังจาก comment นี้นะครับ ก็ได้มีผู้มาตอบ comment นะครับ ฉันเป็นคนจีนมาจากมาเลเซีย ฉันเห็นด้วยกับคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่นี่ก็เหมือนกันที่กัวลาลัมเปอร์และมาลาการวมถึงยะโฮบารู มีการใช้เงินกู้จากพวกเขาจ้างคนงานชาวจีน ใช้วัสดุนำเข้าจากประเทศจีน ซึ่งมีต้นทุนสูงกว่าในท้องถิ่น เพราะว่ามีต้นทุนการขนส่ง แล้วก็มีผู้มาตอบ comment อีกหนึ่งคนนะครับ เขาบอกว่า นี่คือเรื่องจริงสีหนุวิลสกปรก ฉันไปได้ไม่ถึง1วัน และฉันไม่อยากกลับไปอีกเลย ที่นั่นดำเนินการด้วยภาษาจีน ฉันสามารถพูดจีนได้ด้วย มาต่อกันที่ comment ต่อไปนะครับ ท่านนี้ได้มาพูดถึงประเทศไทยนะครับผม โดยเขาบอกว่า และนั่นคือคำตอบว่าทำไมราชอาณาจักรไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศใดในยุโรป เพราะว่าหากผลประโยชน์ไม่ตกอยู่กับคนไทย ประเทศไทยจะไม่ยอมรับข้อเสนอนั้น ซึ่งหลังจาก comment นี้นะครับ ก็มีผู้มาตอบ comment นะครับว่า ใช่ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศตะวันตก แต่นั่นไม่ใช่เพราะประเทศเหล่านั้นกลัวอำนาจของไทย แต่เป็นเพราะเหตุผลทางภูมิศาสตร์ที่ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง นักล่าอาณานิคมเหล่านั้นจึงใช้ประเทศไทยเป็นกันชน แยกดินแดนของพวกเขาออกจากกัน มาต่อกันที่ comment ต่อไปครับ ท่านนี้ก็พูดถึงเมืองไทยอยู่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า ฉันอยู่เมืองไทยเมื่อเดือนที่แล้ว ฉันรู้สึกประหลาดใจจริงๆ ที่นี่มีคนรู้ภาษาจีน และรัฐบาลและประชาชนของพวกเขาฉลาด ซึ่งหลังจาก comment นี้ก็มีผู้มาตอบ comment นะครับ โดยเขาบอกว่า 40% ของประชากรไทยเป็นชาวไทยเชื้อสายจีน แล้วก็มีผู้มาตอบ comment อีกนะครับว่า มีชาวจีนโพ้นทะเลจำนวนมากในประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวแต้จิ๋ว ถึงแม้ว่าพวกเขาเปลี่ยนนามสกุลเป็นภาษาไทย อีกหนึ่งคำตอบกลับ comment นะครับเขาบอกว่าฉันอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 45 วัน ฉันสังเกตเห็นคนไทยหลายล้านคน พวกเขาไม่ชื่นชมชาวต่างชาติอีกต่อไป เว้นแต่คุณจะอยู่ในรีสอร์ทขนาดใหญ่ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ยิ้มได้ ครับสำหรับ comment ต่อไปนะครับ เป็นคนไทยนะครับได้มาตอบคำถามของชาวต่างชาตินะครับ เรื่อง 40% ของประชากรไทยเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ โดยเขาอธิบายว่า คนไทยเหล่านี้ได้หลอมรวมกับชุมชนไทยแล้ว พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภาษาของบรรพบุรุษเป็นอย่างไร ภาษาจีนกลางไม่ได้ใช้เมื่อถูกอพยพไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคนจีนในมาเลเซียและสิงคโปร์สามารถพูดจีนกลางได้เพราะเรียนในโรงเรียน มาต่อกันที่ comment ต่อไปกันเลยครับ ว้าว ประเทศจีนดูเหมือนจะมีอำนาจมาก comment ต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชายังไม่ได้รับอาหารที่เพียงพอสำหรับพวกเขา มันนรกมากที่จะเริ่มต้นมีคาสิโนในประเทศกัมพูชา comment ท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้บอกว่า โรงงานและคาสิโนเกือบทั้งหมดเป็นทรัพย์สินของชาวจีน รู้สึกเหมือนกับว่าจะเป็นยุค 80 ที่ฮ่องกงกำลังจะกลับคืนสู่จีน comment ต่อไปครับ เขาบอกว่าสำหรับเจ้าของภัตตาคาร คุณสามารถสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดในหัวใจเขา ซึ่งในวิดีโอก็มีการสัมภาษณ์เจ้าของภัตตาคารชาวกัมพูชานะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่า ลูกค้าชาวจีนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเข้าภัตตาคารของชาวจีนนะครับ ซึ่งมีชาวจีนเป็นเจ้าของ เขาก็จะมีลูกค้าประมาณเป็นคนท้องถิ่นเท่านั้นนะครับผม มาต่อกันที่ comment ต่อไปนะครับ ท่านนี้ได้มา comment ไว้ว่า นี่คือช่องของประเทศสิงคโปร์ จีนลงทุนสูงในไทย พม่า ลาว กัมพูชา ซึ่งจะทำลายการท่องเที่ยวของประเทศสิงคโปร์ comment ต่อไปครับ เขาบอกว่า ไม่ใช่เงินจากประเทศจีน ประเทศไทยใช้เงินของประเทศไทยเอง ส่วนลาว กัมพูชาใช้เงินกู้จากจีน มาต่อกันที่ comment ต่อไปครับ comment นี้มาจากชาวลาวนะครับ เขาบอกว่า ทำไมสหรัฐถึงทำไม่ได้ในสิ่งที่จีนกำลังทำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่สิ่งที่เราได้ยินก็คือการคุกคามและการผลักดันประเทศในเอเชียให้ออกจากการพัฒนาที่ก้าวหน้าและทันสมัย ซึ่งหลังจาก comment นี้นะครับ ก็ได้มีผู้มาตอบ comment ไว้ว่า พวกเขามองว่าสิงคโปร์เคยเป็นหมู่บ้านชาวประมง ซึ่งปัจจุบันเป็นศูนย์กลางทางการเงินแห่งหนึ่งของโลก สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศทุนนิยม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นกับผลกำไร เว้นแต่รัฐบาลของคุณจะทำได้ไม่ดีในแง่ของระบบราชการ การคอร์รัปชันทำให้ไม่สะดวกในการทำธุรกิจ และพวกเขาจะไม่ลงทุนในอุตสาหกรรมการผลิตและอุตสาหกรรมอื่นๆ ประเทศจีนประสบความสำเร็จในการทำงานร่วมกับบริษัทในสหรัฐ เนื่องจากประเทศจีนเป็นประเทศที่มุ่งเน้นการทำธุรกิจเช่นกัน อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับบริษัทในสหรัฐอเมริกาคือ ทรัพยากรธรรมชาติ เช่น น้ำมันหรือทองคำ สหรัฐได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานในเอเชียด้านการเงินโลก มาต่อกันที่ comment ต่อไปกันเลยนะครับ ย้อนกลับไปที่สมัยยุคการล่าอาณานิคมสมัยนั้นทำได้โดยการต่อสู้ แต่ตอนนี้ทำได้โดยการใช้เงิน ศตวรรษที่แล้วประเทศไทยหลีกเลี่ยงการตกเป็นอาณานิคมของประเทศตะวันตก พวกเขากำลังทำอีกครั้งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับจีน ประเทศไทยก็คือประเทศไทย ประเทศไทยจะเป็นอิสระ comment ต่อไปเลยนะครับ เขาบอกว่าสำหรับอนาคตเมื่อประเทศจีนเข้ามาด้วยถนนหรือรถไฟ อันตรายจากกองทัพจีนจะตามมา และที่เหมาเป็นปัญหาสำหรับโลกเสรี comment ต่อไปครับ ท่านนี้ได้มา comment ถึงสิงคโปร์นะครับผมเขาบอกว่าสิงคโปร์ทำงานช้าเกินไปในการขยายธุรกิจคาสิโน พวกเขาจะสูญเสียผลประโยชน์ให้กับประเทศอื่นในเอเชียในไม่ช้า มาต่อกันเลยนะครับใน comment ต่อไปครับ เขาบอกว่า ประเทศจีนจะโตขึ้น คนจีนจะปล้นสะดมทุกที่ที่พวกเขาไปยกเว้นประเทศจีนเอง อาเซียนจะถูกทำลายเศรษฐกิจ และวิถีชีวิตของผู้คนที่เกี่ยวข้อง และจะล่มสลายเช่นเดียวกับสหภาพยุโรป comment ต่อไปนะครับ การเปิดคาสิโนขนาดใหญ่ในสีหนุวิลนั้น เป็นการเชิญนักท่องเที่ยวคุณภาพต่ำและความยากจน ประเทศจีนห้ามเล่นการพนันบนแผ่นดินใหญ่ของพวกเขา พวกเขาสร้างคาสิโนบนแผ่นดินของเพื่อนบ้านที่เล็กกว่าและยากจนกว่า comment ต่อไปครับ มันอาจจะเป็นไปได้ที่ธุรกิจของชาวจีนจะกลืนธุรกิจท้องถิ่นเกือบทั้งหมด เพราะว่าคนจีนเป็นเจ้าของอาคารและสถานที่สำคัญ comment ต่อไปครับ เขาบอกว่า ชาวเขมรทุกคนอย่าไปที่คาสิโนจีน อย่าซื้ออาหารเวียดนาม อย่าไปร้านของคนเวียดนามหรือคนจีนด้วย มาต่อกันที่ comment ต่อไปครับ ที่ประเทศลาว พวกเขากำลังสร้างคาสิโนขนาดใหญ่และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ไม่เห็นมีใครพูดถึงมันเลย comment ท่านต่อไปครับ ท่านนี้ก็พูดถึงประเทศไทยนะครับ เขาบอกว่า ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยไม่ต้องการจีนเท่ากับประเทศจีนต้องการไทย ฉันหวังว่าประเทศไทยจะพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรของตนต่อไป และไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะงานที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในอนาคตเพียงอย่างเดียว เพราะว่าแม้แต่คนที่ร่ำรวยที่สุดก็ยังต้องกิน คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับเขาบอกว่าการที่บอกชาวบ้านว่าไม่ได้รับการว่าจ้างนั้นอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดโดยก็พูดถึงในวิดีโอนะครับ โรงงานและสิ่งปลูกสร้างที่ต้องการแรงงานที่มีทักษะซึ่งกัมพูชายังขาดแคลนอย่างไรก็ตามทุกที่ผู้คนต้องการบริการเช่นอุตสาหกรรมอาหารความบันเทิงการท่องเที่ยวและสุขภาพอุตสาหกรรมเหล่านี้จะช่วยให้แรงงานไร้ฝีมือมีรายได้ที่ดีขึ้นซึ่งหากไม่มีโครงการนี้จะมีใครลงทุนในประเทศยากจนอย่างกัมพูชาพวกตะวันตกไม่เคยให้อะไรนอกจากความอดอยากและสงคราม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ตอนนี้ในกัมพูชามีสิ่งของและสิ่งปลูกสร้างของจีนอยู่มากมายฉันอาศัยอยู่ในกัมพูชา มาต่อกันอีกสักหนึ่งคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าขอชื่นชมในการแสดงข้อเท็จจริงมากกว่าความคิดเห็นนี้ซึ่งจะมีผู้ชนะและผู้แพ้เสมอเพื่อการเติบโตทางเศรษฐกิจที่จะเป็นไปอย่างรวดเร็วในแง่หนึ่งรัฐบาลจีนต้องการดำเนินโครงการนี้ให้เร็วขึ้นซึ่งในทางกลับกันชาวบ้านอาจจะไม่ได้รับประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจชีวิตไม่ยุติธรรมแม้แต่ในสหรัฐอเมริกาหากคุณไม่ได้รับการศึกษาที่ดีหรือคุณไม่ร่ำรวยคุณจะถูกทิ้ง ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นนะครับที่มีต่อวิดีโอที่มีชื่อว่า How Will China New Silk Road Change Thailand and Cambodia นะครับจากช่อง CNA ของประเทศสิงคโปร์นะครับเพื่อนๆสามารถตามไปดูวิดีโอต้นทางจากลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ในช่อง comment นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปจากช่อง Up Comment นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากและขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ